สือเข้าใหม่นะครับ เป็น AutoCAD สองพันยี่สิบห้า ฉบับสมบูรณ์นะครับ เรียนรู้นะครับ งานเขียนแบบ สอง มิติ สาม มิติ อย่างเป็นระบบนะครับ อ่า ปกประมาณนี้ครับ สีแบบสีดำ แล้วก็มีลวดลายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูด้านในกันนะครับ อันนี้ปกหลังนะครับ ปกหลังก็จะเป็นสรรพคุณเขานะครับ ไปดูข้างในดีกว่า เพราะว่าข้างหน้าสะท้อนเหลือเกินนะครับ อ่า ไปดูสารบัญกันนะครับ ก็แบ่งเป็น chapter ครับ มี intro นะครับ รู้จัก AutoCAD นะครับ แล้วก็ไล่ไปนะครับ เริ่มการเขียนแบบ สอง มิตินะครับ ทู ดี นะครับ เขียนแบบด้วยคำสั่งต่างๆนะครับ รวมชิ้นงานนะครับ แบ่งชิ้นงาน แบ่งเป็น layer ต่างๆ นานานะครับ มีกี่ chapter นะครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด chapter นะครับ จบที่เรื่องของพิมพ์แบบแปลนนะครับ อ่า โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูข้างในกันก็นี่ครับ เป็นรูปแบบนี้นะครับ รูปนะครับ รูปแล้วก็เป็นตัวชี้นะครับ อาจจะต้องซูมหน่อยนะ เพราะว่าผมว่ารูปอาจจะเล็กไปหรือเปล่า เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะ ผมให้ดูใกล้ๆนะครับ มันเป็นแบบหน้าต่างโปรแกรมเนาะนะครับ แต่ว่ามีชี้อยู่ครับ มีชี้แบบนี้นะครับ แล้วก็ step หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ นี่ อ่า มีเป็น step บอกแบบนี้นะครับ เพื่อนๆที่หาอยู่นะครับ จัดได้นะครับ ผมใส่ตะกร้าไว้ให้นะครับ AutoCAD